ชมแสงดวงอาทิตย์ครับ กำลังจะลับ ขอบฟ้าไปครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้าสิงหาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็ สวยไปอีกแบบครับ แต่ว่ายุ่งก็หลายหลายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่เสียงกบเสียงเขียด มีเสียงมอเตอร์ไซค์หมดแล้วครับแล่นอยู่ ดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปนะครับ ขี่รถมากก็เห็น ที่สวยๆก็เลยจอด ถ่ายคลิปน้อยหนึ่งครับ พระจันทร์ก็ เริ่มส่องแสงแล้วครับ หลังจากที่พายุคาจิกิครับตกติดต่อกัน แค่สามมือครับมีตกหนักอยู่ มือหนึ่งครับ แล้วก็นอกนั้นก็มีแต่ลิ่นๆครับ น้ำทากะ พอมีครับในหน้าที่ลงที่หลุมครับแต่ หน้าโคกหน้าปลานี่คือเก่าครับแค่ซุ่มๆครับ โอ้มาบิดคักบิดแหน่ท่าเด้ หน้าโคกหน้าปลากะแค่ ดินซุ่มๆครับ ชุ่มๆแน่นิดนึง บ่พอได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับเขาก็จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องหน้าโคก แต่หน้าลุ่มหน้าดอนหน้าทงนี่ ก็งามอยู่ครับ มันค่ำแล้วก็เลยบ่เห็นเนาะ บ่เห็นครับมืดแล้ว ก็บ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้เห็นบรรยากาศมัน ที่สวยๆครับท้องฟ้า บ้านนอกคอกนาเฮา เห็นมันแจ่มๆครับ เป็นแสง อ่าของวันครับใกล้จะ สิ้นสุดแล้วใกล้จะ ลับ ขอบฟ้าไปมื้อนี้มื้ออื่นก็จะ ขึ้น ทางเก่าครับ มื้ออื่นดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางเก่ามื้อนี้ พี่น้องสู่เวียกสู่งานแล้วก็ได้เวลากลับบ้านกลับซองครับกินข้าว กินปลาอาบน้ำอาบท่า พักผ่อนครับ เอาใจซอยแรงงานสุขุสุขคนครับเอาใจซอยพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ นักเอาเบาสูครับชีวิตคนเฮาครับ สู้ๆไปนำกันครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ บางสิ่งบางอย่างกะบีบบังคับเฮาให้เฮาต้องสู้ครับมันก็เลยต้อง จำเป็นกะสู้ไปนำกันครับ ยุงหลายๆครับเห็นบ่ครับยุงบินแวบๆๆๆอยู่ หลายอีหลี ดวงจันทร์กะเป็นเสี้ยวครับ อีเกิ่งบ้านเฮานี่ล่ะ ท้องฟ้ากะบ่มีเมฆครับมื้อนี้บ่น่าจะตก น่าจะ ไปแล้วครับคาจิกิเอาคลิปนี้กะ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ มาเอาบรรยากาศ ท้องไฮ่ท้องนาบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาเสียงเขียดจะหน้าน้อยฮ้อง ให้พ่อแม่พี่น้องทางไกล รับชมรับฟังครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมครับ ขอบคุณสำหรับการ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ